สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องแม่มะนาวเหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะ นี่พามากินตำซั่วข้าวปุ้นใส่ผักบุ้งพี่น้อง ผักของเราก็มีเนี่ย ใบโหระพา กับกะเพรา กินเลยจ้า มาแซ่บๆ นำกันเลยจ้า มือของเราก็จะเปื้อนอันนั้นเด้อพี่น้อง เปื้อนยาสีม่วงนะจ๊ะ ตำแบบไม่มีน้ำเลย <laughs> แคบหมูข่อยคือบ่กรอบเลยพี่น้อง <laughs> ไม่เป็นไร กินได้เหมือนเดิม โหระพา หอม ผักบุ้ง ผักบุ้งตำใส่เลย หมูแดดเดียวทอดด้วย กะเพรา หอม หอมกะเพรา คิดฮอดแกงเห็ดนะพี่น้องเนาะ ทางบ้านแกงเห็ดเพิ่นนิยมใส่ใบกะเพราเด้อพี่น้อง แล้วแต่บางพื้นที่เนาะ บางพื้นที่เขาก็ใส่อิหยัง ผักนางตูติ ใส่ผักนางตูเนาะ แซ่บพี่น้อง หอมคัก <laughs> เสียดายแคบหมูไม่กรอบเลย กินไป แซ่บพี่น้องแซ่บ เอา หอมมาก อร่อยเนาะจ้าเนาะ บ่เผ็ดหลาย มะนาว ใส่พริกเท่าที่เรากินได้เด้อจ้าเด้อ อยากกินรุ่นใดพี่น้องที่แดงๆ เนาะ คือสิเผ็ดคักเนาะจ้ะเนาะ หมดจานเลย ถ้าไม่เผ็ดเยอะเราก็กินได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเผ็ดหลายก็อร่อยปากลำบากท้องเด้อพี่น้อง <laughs> ปวดท้อง หมดจานเลย แซ่บ จ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณนะจ๊ะเนาะ กินจอบกินแจ๊บกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตาม ให้ช่องแม่มะนาวแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ